ท่าน สมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ ต่อไปนี้เป็นผลการ ลงคะแนนรับหลักการ ในวาระที่1ของพรบแก้ไขทั้ง3ฉบับนะครับ ฉบับแรกคือฉบับที่1นะครับ ของคุณพริศ วัชรศิลป์กับคณะนะครับ1คะแนนรับหลักการนะครับ จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร460จากสว108รวมแล้ว รับหลักการ468นะครับ568นะครับ ประธานโทษนะครับ รับหลักการฉบับที่1รวม568นะครับ ไม่รับหลักการ10ครับ งดออกเสียง74นะครับ นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นฉบับที่1นี้ คะแนนที่ลงคะแนนรวมกันแล้วนะครับ568ถือว่า เกินกึ่งหนึ่ง และในจำนวนกึ่งหนึ่งนี้ มีสมาชิกวุฒิสภา ลงคะแนนทั้งหมด108เสียงถือว่าเกิน1ใน3เพราะฉะนั้น ฉบับที่1ของคุณพริศ วัชรศิลป์ ถือว่ารับหลักการนะครับ ต่อไป ฉบับที่2นะครับ ของคุณอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับ รับหลักการ ทั้งหมดนะครับ629ท่าน ถือว่า คะแนนเกินกึ่งหนึ่ง ของ สมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่นะครับ ในจำนวนนี้ มีจากวุฒิสมาชิก167เสียง ถือว่าเกิน1ใน3นะครับ จึงเป็นอันว่าฉบับที่2นี้ที่ประชุมนี้รับหลักการนะครับ ฉบับที่3นะครับ ฉบับที่3ของท่าน รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลกับคณะนะครับ มี คะแนนรับหลักการทั้งหมด521คะแนนนะครับ เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานะครับ แต่มีสมาชิก วุฒิสภา รับหลักการ60เสียง ไม่ถึง1ใน3คือ1ใน3ต้อง66นะครับ เพราะฉะนั้นฉบับที่3นี้ถือว่าที่ประชุม ไม่รับหลักการในวาระที่1ครับ